สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้นะครับจะไปคุยถึงฟอร์มการเล่นของพี่อุ้มธีราทรครับ ในเกมที่โยโกฮาม่าเอฟมารีนอสพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วก็มีข่าวสารของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาฝากกันด้วย และอย่าลืมนะครับช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันด้วยช่วงแรกไปคุยถึงเกมเจลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในคู่ระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารีนอสแชมป์เจลีก 2019 เจอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เจลีก 2017-2018 และเป็นจ่าฝูงอยู่ในปัจจุบัน คู่นี้ผมได้มีโอกาสบรรยายต้องบอกว่าสนุกสุดมันมากๆเลยครับ เกมนี้มารีนอสพี่อุ้มกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง แล้วก็ฟอร์มการเล่นช่วงหลังก็กลับมาดีอีกครั้งนะครับ ในลีกก็สามารถเก็บชัยชนะได้หลายนัด บอลถ้วยก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เจอกับฟอนตาเล่ที่ผลงานโหดจริงๆ ยิงคู่แข่งเป็นว่าเล่นและนำจ่าฝูงยาวๆ แล้วก็จัดนักเตะชุดเต็มลงสนามนะครับ line up ของมารินอสเกมนี้พี่อุ้มกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง แล้วก็มีเตียโกมาตินมาโกจูเนียร์จูนอามาโนะซึ่งเกมนี้มันน่าสนใจตรงที่เป็น 2 ทีมที่เล่นเกมรุกดีที่สุดในเจลีกตอนนี้ มารินอสเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดเป็นอันดับ 2 ของเจลีกที่ 28 ประตูก่อนเกมนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นทีมที่ยิงเยอะที่สุดในฟุตบอลเจลีกปีนี้ 41 ประตูเข้าไปแล้วก่อนเกมนี้ รวมไปถึงพวกเขายังสามารถสร้างสรรค์โอกาสจบสกอร์ได้ถึง 300 ครั้งในเจลีกปีนี้นะครับ และแต่ละนัดเนี่ยเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสทำประตูได้หลัก 30 up แทบทุกนัด เรียกได้ว่าโหดจริงๆสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ แล้วมาเจอกันนี่มันมาก และเกมนี้คือผมเนี่ยตกใจใน line up ของมารินอสตรงที่ อังเก้รู้ว่าฟรอนตาเล่เกมรุกดี เขาไม่มีกลัว เขาจัดแนวรุกมารินอสลงแบบเต็มเลยครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นมารินอสจะเป็นกองกลางคู่ระหว่างคิดะกับโอกิฮาระ แต่เกมนี้ อังเก้ส่งแค่โอกิฮาระเล่นคนเดียวในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ส่งอามาโนะส่งมาโกจูเนียร์ลงพร้อมกันเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก เรียกได้ว่าพร้อมเปิดแรกนะครับ ซึ่งแท็กติกอันนี้เนี่ยมันใช้ได้ในช่วง 10 นาทีแรกที่ฟรอนตาเล่ยังตั้งเกมไม่ได้ มารินอสครองบอลเหนือกว่าชัดเจนเลย แต่พอได้ประตูขึ้นนำปุ๊บเนี่ยเหมือนไปแหย่ลังแตน เพราะว่าฟรอนตาเล่พอรู้ว่าวันนี้มารินอสมีกลางธรรมชาติแค่คนเดียว พวกเขาเนี่ยจัดกองกลางระดับขึ้นหิ้งของเจลีกครับเรียวตะโอชิมะดีกรีทีมชาติญี่ปุ่น โมริตะนี่นักเตะเรียกได้ว่าสุดยอด วากิซากะเป็นอีกหนึ่ง wonderkid ของวงการฟุตบอลญี่ปุ่น เรียกได้ว่ามันเหนือกว่าชัดเจนครับ และอีกอย่างเนี่ยมารินอสอ่ะด้วยการที่เขาเอา แบ็กสองฝั่งมาช่วยโอเกระเล่นในแดนกลางแต่มันก็ไม่ใช่ธรรมชาตินะครับและอีกอย่างการที่จะเป็นแบ็คแล้วไปยืนเป็นกองกลางได้เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะครับซึ่งคนที่เล่นตำแหน่งแบบนี้ได้ดีที่สุดก็คือพี่อุ้มธีราทรเห็นได้ชัดในช่วงครึ่งแรกอ่ะ มารีนอส สามารถปิดเกมลุกทางฝั่งขวาของฟรอนตาเล่ได้แบบอยู่หมัดเลยอีเอนากะมิกิยามาเนะไม่สามารถที่จะเติมเกมได้แบบสุดๆส่วนทางฝั่งขวาของมารีนอสเกมนี้โดนเจาะกระจายเพราะว่าโคอิเกะที่เล่นตำแหน่งแบ็คขวาเขาไม่ถนัดที่จะมาหุบเข้ากลางเขาถนัดเป็นแบ็คขวาที่เป็นแบ็คขวาแบบโซโล่เดี่ยวไปข้างหน้าไปเปิดบอลนะครับเห็นได้ชัดพอฟรอนตาเล่รู้จุดนี้เนี่ยได้บอลปุ๊บเขาเปลี่ยนแกนบอลเร็วไปให้ทางฝั่งซ้ายที่เป็นมิโตมะลงมา และมันโล่งมากเลยอ่ะทางฝั่งขวาของมารินอสแทบไม่มีคนอยู่เวลาที่ฟอนตาเล่โยนบอลไปนะครับก็ทำให้มาเสียประตูซึ่ง เกมนี้มารินอสเสียประตูจากริมเส้นทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งขวาเนี่ยเสียไป2ลูกลูก1ลูก2ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเสียลูกหนึ่งก็ต้องชมว่าเรียวฮาตาเตะเปิดบอลดีมากเปิดบอลลอดวางขาโกอุ้มเข้าไปแล้วก็ให้มิโตมะที่สอดมายิงไม่เหลือนะครับซึ่งเกมรุกของฟอนตาเล่พูดตามตรงตอนนี้ไม่มีใครหยุดอยู่เอาจริงๆนะผมพูดได้เลยว่าไอ้ที่เขาสะดุดมาเนี่ยนัดที่เจอซางงันโทสุเกมนั้นเนี่ยเขาบุกทั้งเกมแต่แค่ยิงประตูและโดน VAR บอกว่าไม่ได้เกมที่เจอกับนาโกย่าที่เขาแพ้เนี่ยเขาก็บุกทั้งเกมแต่เขาโชคไม่ดีตรงที่เขายิงเข้าแล้วมันไม่ได้ประตูตรงที่ผู้ตัดสินเขามองไม่เห็นว่าบอลเนี่ยมันข้ามเส้นไปแล้วนอกนั้นทุกเกมเนี่ยฟอนตาเล่เกมรุกโหดมากก็ไม่มีใครเอาอยู่นะครับและผมก็มองว่าแนวรับของมารินอสเกมนี้ก็ไม่สามารถเอาอยู่หรอกเพราะมารินอสเนี่ย เป็นทีมที่ดันลายฟุตบอลขึ้นสูงโดยเฉพาะแนวรับจะเน้นเช็คล้ำหน้าเป็นหลักแต่เผอิญคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับเป็นทีมที่เล่นกับลายล้ำหน้าได้ดีที่สุดในเจลีกตอนนี้เห็นได้ชัดเวลาจ่ายบอลแนวลึกมาเนี่ยผู้เล่นของฟอนตาเล่เขาจะแบบ ฝ่าแนวรับของมารินอสแล้วหลุดไปได้เลยนะครับก็ทำให้แพ้ไปสำหรับมารินอสเจ้าบ้านแต่ต้องชมว่าฟอนตาเล่เขาแข็งแกร่งจริงๆคือนักเตะอย่างพวกมิโตมะเรียวฮาตาเตะวากิสกะ หรืออีเอนางะอะไรพวกเนี้ยเอาพวกดาวรุ่งก่อนที่ผมพูดมาชื่อแรกๆฮาตาเตะ โอชิมะแล้วก็มีทางฝั่งทางมิโตมะเนี่ยพวกนี้คืออนาคตไปยุโรปแน่นอนนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่เพราะกล้าเล่นส่วนทางฝั่งมารินอสนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นระดับท็อปของเจลีกแต่ไม่ถึงขั้นของฟอนตาเล่นะครับและอีกอย่างโหวันนี้ฟอนตาเล่เขาเล่นดีจริงๆส่วนฟอร์มการเล่นของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันกันหน่อยเกมนี้เนี่ย ในครึ่งแรกพี่อุ้มทำได้เนียนมากเขาปิดเอียนงะได้อยู่หมัดเลยและจังหวะการออกบอลเขายังออกบอลดีมากๆนะครับถ้าใครสังเกตว่า วันนี้มารินอสเนี่ยที่เจอฟอนตาเล่เนี่ยนักเตะที่ออกบอลได้แม่นยำที่สุดคือพี่อุ้มธีราทรนะครับไปดูคนอื่นเล่น พอเจอเกม pressing ของฟรอนตาเล่เข้ามาเนี่ยนักเตะของมารีนอสก็โลกเหมือนกันหลายๆคนทั้งฮาตานากะและตีโก้มาตินที่เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยก็ออกบอลพลาดบ่อยโอกิเฮระวันนี้กองกลางหมายเลข6ที่เป็นกัปตันทีมฟอร์มตกลงไปมากจังหวะออกบอลสั้นๆง่ายๆเขามักจะพลาดหมดคือเขาลนลามไปหมดนะครับส่วนแนวรุกเขาก็เล่นได้ดีในระดับเขาแล้วสำหรับทางฝั่งมารีนอสใช่ไหมซึ่งพอบอลเนี่ยจ่ายมาที่พี่อุ้มพี่อุ้มเขาสามารถแทงแนวลึกแล้วก็จ่ายบอลแบบไม่เสียตลอดเรียกได้ว่าในเกมนั้นพี่อุ้มออกบอลแม่นสุดในทีมมารีนอสแล้วนะครับแต่มันสู้ไม่ได้หรอกเพราะว่าฟอนตาเล่เขาออกบอลแม่นทุกคนครับก็แพ้ไปส่วนพี่อุ้มเนี่ยผมมองว่าเรื่องของการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเขาสามารถทำได้ดีหมดการออกบอลการเชื่อมเกมขยับไปตรงกลางเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับแท็กติกของอังเก้เขาสามารถเล่นได้แบบหมดจดนะครับแต่ อาจจะต้องปรับในเรื่องของเกมรับเพราะว่าเกมรับของพี่อุ้มเกมนี้โดยเฉพาะในครึ่งหลังที่ทางฝั่งฟอนตาเล่เนี่ยเขาเห็นว่าเอียนางะไม่สามารถเจาะพี่อุ้มได้เลยเขาเลยปรับแท็กติก ส่งเรียวฮาตาเตะที่เป็น เรียกว่าริมเส้นความเร็วสูงแข็งแกร่งมาดวลกับพี่อุ้มแล้วก็เอาเอียนางะเข้าไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกข้างในเท่านั้นแหละคือโหเรียกได้ว่าดีขึ้นชัดเจนแล้วเรียวฮาตาเตะเนี่ยเป็นคนที่ออกบอลดีเวลาแบบจ่ายทะลุช่องเห็นได้ชัดที่เขาจ่ายให้มิโตมะยิงเนี่ยซึ่งพี่อุ้มก็มีแค่พลาดลูกนั้นแหละที่ มองว่าปิดลูกเปิดของฮาตาเตะได้ไม่สุดแล้วก็โดนจ่ายลอดวางขาแต่โดยรวมแล้วพี่อุ้มเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานของเขานะครับแต่เสียดายที่ต้องยอมแล้วว่าสู้ฟอนตาเล่ไม่ได้จริงๆนะครับหลังจบเกมนี้พี่อุ้มเนี่ยเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมารีนอสเสียสมาธิไปเองในช่วง5นาทีแรกที่ลงไปในครึ่งหลังเพราะตอนนั้นเนี่ยเกมก็สูสีอยู่นะครับนำ1-1แล้วพอมาโดนในตอนนั้นเนี่ยพี่อุ้มบอกว่าการที่เราจะกลับมาสู่เกมอีกทีก็ใช้เวลานานเกินไปหน่อยซึ่งจริงๆแล้วก่อนเกมนี้ทุกคนก็หวังเอาไว้ว่าจะเก็บชัยชนะให้ได้แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นความผิดพลาดของเราเองที่เสียสมาธิในเกมนี้ก็จริงนะครับพอเสียสมาธิในช่วงต้นครึ่งหลัง2ประตูเนี่ยเท่ากับว่าปิดเกมเลยเพราะฟอนตาเล่การที่จะเสียประตูเขายากอยู่แล้วแล้วเกมรุกเขาพร้อมโต้กลับตลอดนะครับพี่อุ้มยังกล่าวถึงเป้าหมายต่อไปเขาบอกว่าเป้าหมายต่อไปในเดือนนี้เหลืออีก 7-8 เกมเนี่ยเราทุกคนก็พยายามทำให้เต็มที่และดีที่สุดเพราะว่ามันเตะถี่มากก็หวังจะเก็บชัยชนะให้ได้ในทุกเกมที่ลงสนามอีกทั้งทีมก็ยังคงเล่นสไตล์เหมือนเดิมและจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมปรับสิ่งที่ผิดพลาดให้ดีขึ้นกว่าจนจบซีซั่นนี้ ซึ่งผมมองว่าเกมเนี้ยมารีนอสเขาก็เล่นได้ตามของเขาแหละซึ่งมารีนอสเนี่ยก็เป็นทีมที่เจอคู่แข่งก็ครองบอลเยอะกว่าคู่แข่งแทบตลอดนะครับก็เป็นรองแค่ทีมเดียวฟอนตาเล่คือถ้าคู่แข่งไม่ใช่ฟอนตาเล่ในเกมนี้ผมเชื่อว่าทาง มารีนอสสามารถเอาชนะได้แต่ฟรอนทาเล่เขาแข็งแกร่งเกินไปจริงๆนะครับเอาไม่อยู่ ส่วนเว็บไซต์ Soccer Digest นะครับสื่อกีฬาฟุตบอลญี่ปุ่นชื่อดังเนี่ยเขาก็ออกให้คะแนนผู้เล่นไทยซึ่งในสัปดาห์นี้มีพี่อุ้มลงคนเดียวซึ่งพี่อุ้มเนี่ยได้คะแนนจากเว็บไซต์ Soccer Digest ไปที่ 4.5 คะแนนนะครับโดยเขาให้เหตุผลว่าในช่วงเวลาที่ธีราทรครองบอลเนี่ยเขาสามารถในการจ่ายบอลทะลุช่องโยน บอลที่เป็นจุดแข็งของเขาได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพพอสมควรแต่เรื่องของการป้องกันเกมรับน้อยลงไปมากและตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาดก็คือเขาคอมเมนต์แบบว่าคือการจ่ายบอลของพี่อุ้มมาดีแล้วแต่แค่เกมรับเกมนี้ยังแลหลวมๆไปหน่อยอันนี้จาก Soccer Digest เว็บไซต์ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับก็มารีนอสนี่เดี๋ยว2แมตช์ต่อไปเจอของแข็งเจอกับนาโกย่าแกมปัสแล้วก็เจอกับเซเรโซโอซาก้าก็ถือว่าเป็นงานค่อนข้างหนักนะครับแต่ก็ย้ำอีกครั้งว่ามารีนอสในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาก็จะปรับเปลี่ยน rotation นักเตะพอสมควรเพราะเป้าหมายใหญ่ของเขาคือฟุตบอล AFC Champions League ที่จะกลับมาแข่งขันในช่วงปลายปีนะครับแล้วก็ฟุตบอลถ้วยในเจลีกคงยากไปแล้วลุ้นได้มากที่สุดก็แค่เป็นคงไปโควต้าฟุตบอล AFC Champions League นะครับก็ลุ้นกันส่วนพี่อุ้มเนี่ยคือเขาอาจจะได้สลับลงเล่นบ้างเพราะว่า ตำแหน่งแบ็กสองฝั่งของมารีนอสเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักอย่างมากนะครับทั้งหุบเข้ากลางลงมาช่วยเกมรับขึ้นไปช่วยเกมรุกทำให้ทางอังเก้เนี่ยเขามีการ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นอยู่บ่อยๆครับเพราะว่าสถิติมันก็บ่งบอกครับว่าพี่อุ้มวิ่งแทบจะติดท็อปของทีมตลอดทุกนัดเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถลงได้90 นาทีทุกเกมแน่นอนนะครับก็จะสลับกันไปแต่โดยรวมแล้วเขาก็ยังคงเป็นแกนหลักของมารีนอสอยู่ดีนะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของพี่อุ้มไปแล้วขยับไปดูเรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยต้องบอกว่าเป็นทีมที่โหดสุดๆในการอุ่นเครื่องช่วงที่ไทยลีกยังไม่กลับมานะครับผมมีสถิติของ ทางฝั่งบุรีรัมย์นะครับนัดล่าสุดเนี่ย อุ่นเครื่องถล่มขอนแก่นยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์8-0ด้วยกันโอ้โห เรียกได้ว่าโหดจริงๆโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของสุประโชคสารชาติที่ทำไป2ประตูแล้วก็มาโก้เชปวิชนักเตะใหม่ก็ยิงประตูได้แล้วนะครับมีพรรษาเห็นวิบูลย์อีก เรียกได้ว่าอุ่นเครื่องดีอย่างมากนอกจากนี้เนี่ยที่ชนะขอนแก่น 8-0 แล้วใช่ไหม ยังชนะหนองบัว 3-2 ชนะขอนแก่น 3-1 ชนะราชบุรี 3-2 ซึ่งดูจากผลการแข่งขันเนี่ย ทำให้มองได้ว่าเกมรุกของบุรีรัมย์ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็มีรายงานออกมาว่าที่ผมบอกไปที่เขาปรับระบบมาเป็นหลัง4เนี่ยเป็น 4-2-3-1 หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เกมรุกของบุรีรัมย์มันน่าดูน่ากลัวขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เขามีแบ็กสองฝั่งที่เล่นเกมรุกดีอย่างสัตลักษณ์กับนฤบดินทร์เขามีกองหน้าอย่างสุภโชค สุประชัยสุพนัทที่เป็นทีมชาติไทยความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะพวกนี้เหลือล้นอยู่แล้วและนักเตะใหม่อย่างกิริคันยุกก็สามารถเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของบุรีรัมย์ได้ แล้วก็เชโปวิชยังมีจุดเด่นเรื่องของลูกกลางอากาศแล้วก็ลูกทำชิ่ง 1-2 ทำให้แนวรุกของบุรีรัมย์เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่นี่มันเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องของจริงเนี่ยเดี๋ยวรอเจอกับ BG ในสุดสัปดาห์หน้าที่จะมาแล้วนะครับแต่ผมมองว่าไอเกมอุ่นเครื่อง4แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้บุรีรัมย์มีความมั่นใจเยอะมากขึ้น17 ประตูใน4นัดก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแต่พอเกมลุกดีแล้วเนี่ยปัญหาของบุรีรัมย์อาจจะต้องพบก็คือเรื่องของเกมรับเพราะว่าหลัง4เนี่ยแน่นอนแบ็ก2ฝั่งเขาบุกกระจายอยู่แล้วคู่เซนเตอร์เนี่ยต้องชัวร์เห็นได้ชัดว่า3แมตช์ก่อนที่เจอขอนแก่นเนี่ยเสียประตูทุกนัดอันนี้ก็ต้องปรับนะครับแต่โดยรวมแล้วผมมองว่าบุรีรัมย์จะเป็นทีมที่น่ากลัวพอสมควรในศึกฟุตบอลไทยลีกที่จะกลับมาแข่งขันในวันที่ 12 กันยายนเป็นต้นไปก็ยังกาเขาออกจากการลุ้นแชมป์ไม่ได้นะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ขณะที่ในเกมนี้นะครับก็มีเรื่องที่น่าสนใจก็เป็นลุงเนครับคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์นะครับเขาได้เผยโฉมเสื้อแข่งไม่ใช่เสื้อนี่เผยโฉมเสื้อใหม่ของทีมที่มีโลโก้เลสเตอร์ซิตี้ทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้แฟนบอลได้เห็นนะครับในเกมอุ่นเครื่องเอาชนะขอนแก่น ซึ่งเสื้อเนี้ยเป็นแบบว่าสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับก็มีสีน้ำเงินโทนเดียวกับเลสเตอร์ซิตี้เป็นหลักและตัดสลับลายด้วยสีกรมท่าลองของชุดบุรีรัมย์พร้อมคาดอกคำว่า Thailand Smile with You ซึ่งเป็นคอนเซปต์เสื้อใหม่ของจิ้งจอกสยามที่ต้องการส่งกำลังใจให้คนทั่วโลกในวิกฤต โควิด -19 นะครับซึ่งเสื้อเนี้ยเขาจะเอาไปใช้ในงานแถลงข่าวที่บุรีรัมย์จับมือกับ King Power ที่จะส่งนักเตะอย่างสุประโชค สุประชัยและสุพนัทไปฝึกทักษะกับเลสเตอร์ซิตี้ถึงอังกฤษในวันที่ 9 กันยายนนะครับโหพอลุงเนใส่เสื้อนี้ออกมาก็เห็นแฟนบอลบุรีรัมย์ไปคอมเมนต์เข้ามาเยอะว่าเปิดขายหรือเปล่าอยากจะไปซื้อเพราะมันสวยจริงๆนะครับก็เห็นภาพไปแล้วก็แฟนบอลก็บอกเข้ามาได้ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเสื้อของบุรีรัมย์นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้จัดเต็มกันเต็มๆนะครับในเรื่องของทั้งพี่อุ้มเรื่องของบุรีรัมย์อ่ะก็คอมเมนต์เข้ามากันได้และอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วยวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ